สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนมาจ้ะวันนี้จอยจะทำต้มจืดจ้ะนะ ต้มจืดแฟงนะฟักแฟงนั่นแหละเนาะ ซื้อมานี่3 ปอนด์ 50 p จ้า โทษที ซื้อมา3 ปอนด์ 40จ้ะอันนี้กิโลละ3 ปอนด์ 50เนาะ เขาหั่นเป็นชิ้นมาอย่างนี้จ้ะ จอยคงไม่ได้เก็บเมล็ดเขาเพาะนะเพื่อนๆนะจะบอกไว้ก่อน ใช้เวลาเพาะยาวนานเกินไปจ้ะเพราะที่อังกฤษที่ส่วนใหญ่มันจะหน้าร้อน สั้นๆ ไม่ยาวเนาะส่วนใหญ่จะหน้าหนาวเนี่ย เยอะกว่าหน้าร้อนจ้ะ จอยจะแกงจ้ะ จอยจะทำแบบง่ายๆ ไม่ใส่ จอยจะใส่แต่รากผักชีนะเพื่อนๆนะจอยไม่ใส่พริกไทย เพราะจอยยังเป็นกรดไหลย้อนอยู่เนาะ ก็จะใส่แต่ รากผักชีจ้ะ จอยจะต้มใส่เลือดหมูจ้ะกับหมูสับ ต้มใส่เลือดหมูกับหมูสับจ้ะวันนี้ ที่นี่มันค่อนข้างแพงจ้ะนะ ของอะไรก็ค่อนข้างแพง แฟงนี่ยิ่งแพงจ้ะเนาะบ้านเรานี่ไม่ค่อยแพงมันไม่แพงหรอกบางบ้านก็ปลูกเขาก็ให้เราฟรีอ่ะเพื่อนๆนะ แต่ที่เมืองนอกนี่แพงหมดจ้ะเป็นเงินเป็นทอง ค่านำเข้าไงเพื่อนๆปลูกไม่ได้ปลูกไม่ขึ้นที่นี่ก็ต้องแบบ ซื้อเข้ามาอย่างเงี้ยแหละ ที่ปลูกง่ายสุดในประเทศอังกฤษเนี่ยก็คือผักไทยเรานะก็คือคะน้าจ้ะ คะน้า แล้วก็ ไอเนี่ยจ้ะ เขาเรียก ไอ คิดนานนะเพื่อนๆเอ้ยผักสลัดแก้วอะจ้ะแล้วก็ผักชีจ้ะ คิดนานจ้ะจอยก็ แข็งๆจอยก็ไม่เอานะเพื่อนๆอย่างเงี้ย ทิ้งจ้ะ หั่นไป ชอบ แบบไหนก็หั่นไปจ้ะชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็หั่นไปจ้ะ อันนี้มีดอันนี้จอยซื้อมาจากร้านไทยซูเปอร์มาร์เก็ตจ้ะ นึกอยากกินไง แต่ก็ไม่ค่อยได้ซื้อหรอกค่ะไอ้ เนี่ย แฟงเนี่ย ชิ้นใหญ่ไปมันก็จะ ติดคอจอยเพื่อนๆ ต้มเอาไว้กินซดน้ำอุ่นๆจ้ะ ใส่เลือดหมู เลือดหมูจอยก็ซื้อมาประมาณ 3 ปอนด์กว่า ก็ถือว่าได้เยอะอยู่นะเนี่ยเพื่อนๆ ชิ้นหนึ่งเนี่ย เขาชั่งโลขายก็ประมาณนี้แหละ จอยซื้อมาจากร้านจีนจ้ะ ไม่ได้ซื้อมาจากร้านไทยเนาะ อันเนี้ย ซื้อมาจากร้านจีน บ้านเรานี่เยอะแยะเลยเอามาทำขนม บ้านจอยเอามาทำขนมแบบว่าทำขนมคล้ายๆขนมฟักทองอะเพื่อนๆ ไม่ได้มาเชื่อมนะ มาห่อจ้ะ ดูได้เยอะนะ นี่จ้ะชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ก็ว่ากันไปจ้ะทำกินเอง จะใส่เห็ดหอมด้วยจ้ะ เห็ดหอมอยู่ในเนี้ย เห็ดหอมสดจ้ะ อันนี้ก็ไม่ได้เอาจ้ะทิ้ง ใส่แครอทด้วยจ้ะ ให้มันมีสีสัน เห็ดผักชีจ้ะ เห็ดจอยก็จะหั่นครึ่งจ้ะ อันนี้ไม่ต้องครึ่ง อันไหนเล็กก็ไม่ต้องครึ่งจ้ะ พอดีสามีซื้อ เอามาทิ้งไว้ให้จอยผัดอ่ะเพื่อนๆจอยไม่ได้ผัดไง เดี๋ยวมันจะเสีย ก็เลยเอามาแกงจืดนี่แหละจ้ะ ต้มจืด โทษทีนะเพื่อนๆนะเสียง boiler ข้างบนจ้ะ เปิด boiler ให้ทำงานจ้ะ เพราะว่าอากาศมันเย็น ฝนตกด้วยจ้ะวันนี้ เพราะว่า boiler จอยอะ แล้วก็ห้องน้ำอะมันอยู่ตรงกันกับครัวห้องครัวจ้ะ จ้ะ ก็ประมาณนี้ อันนี้คือเลือดหมูนะเพื่อนๆนะ เลือดหมู ซื้อมาจากร้านไทยเมื่อวานจ้ะ ไม่รู้เขานำเข้ามาจากไหนจอยไม่รู้นะเพื่อนๆนะ นี่จ้ะ ตัดก่อน เราจะล้างสักนิดนึงเพื่อนๆ ต้มเลือดหมู ก็ไม่หั่นชิ้นเล็กมากจ้ะเพื่อนๆเดี๋ยวมันจะ ไอ้นี่เนาะ เละ เลือดหมูจอยเคยกินเมื่อ11ปีที่แล้วโอ้เพื่อนๆเอ้ยคาวมาก อันนี้น้องเขาบอกว่ามันต้มไปแล้วมันไม่คาวอย่างเงี้ยไม่มีกลิ่นคาวก็เลยลองซื้อมาจ้ะ จอยชอบกินไอ้ต้มเลือดหมูตอนเช้าๆใส่ผักตำลึงอ่ะเพื่อนๆนึกภาพออกไหมตอนเช้าๆอยู่เมืองไทยอ่ะ แต่พอ11ปีที่แล้วอยู่อังกฤษนี่แหละไปซื้อมา อยากกินไง โอ้คาวมากเลยจ้ะถอยหลังเลยตั้งแต่นั้นมาก็คือไม่เคยซื้อกินอ่ะเพิ่งมาซื้ออีกครั้งเนี่ยรอบนี้แหละ นี่จ้ะ ก็จะมีหมูสับจ้ะแล้วก็รากผักชีจอยไม่ใส่พริกไทยนะเพื่อนนะงดของเผ็ดนิดหน่อยจ้ะช่วงนี้ ใส่รากผักชีลงไปจ้ะ แล้วก็รสดีหรือว่าลูกก้อนก็ได้นะเพื่อนๆนะ จอยใส่รสดีมีรสดีก็ใส่รสดีจ้ะ แค่นี้พอจ้ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาว ใส่ลงไปจ้ะ ใส่กระเทียมเจียวไปนิดนึงจ้ะเพื่อความหอมเนาะ นี่จ้ะใส่ไปแค่นี้ ปั้นหมูจ้ะบางทีบางสูตรก็หมักหมูกับคนอร์ แล้วก็ กระเทียมพริกไทยรากผักชีแล้วก็นำมาต้มอย่าง มาปั้นแล้วก็ใส่อย่างนี้นะเพื่อนๆนะแต่ว่าจอย ไม่ได้หมักจ้ะไม่ได้ปรุงรสอะไรเลยจ้ะ เกลือก็ไม่ใส่ อะไรก็ไม่ใส่ในหมูนะไม่ได้ใส่อะไร พยายามแบบว่า ไม่ปรุงอะไรมากจ้ะ ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ทำไปเลยจ้ะ น้ำกำลังเดือดก็ใส่อันนี้ไปเลยจ้ะ ใส่แฟงลงไปเลยจ้ะ ใส่เห็ดหอมเลยจ้ะ ถ้าอยู่เมืองไทยก็ใส่ผักตำลึงจ้ะนะ ผักตำลึงนี่มันจะมีประโยชน์เยอะ จอยนี่ชอบมากเลยจ้ะผักตำลึงบ้านเรานะ เอามาผัดก็อร่อย เอามาลวกกินกับน้ำพริกก็อร่อย เอามาแกงจืดก็อร่อย เอามาแกงเลียงก็อร่อยจ้ะ สมัยเด็กนี่ไปเก็บเอามาก็จะมาผัดจ้ะ ผัดใส่ไข่ กระทะก็เริ่มเดือดแล้วเพื่อนๆจอยก็จะใส่เลือดหมูลงไปนะเพื่อนๆนะ จอยต้องหยิบใส่ทีละก้อน เดี๋ยวมันจะเละจ้ะ ก็จะมีชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ปะปนกันจ้ะ ส่วนใหญ่จอยทำอาหารจอยจะใช้กระทะนะเพื่อนๆนะ เพราะว่าหม้อมันร้อนช้าจ้ะ หม้อมันร้อนช้า ขนาดกระทะยังเดือดได้แค่นี้ เพื่อนๆคิดว่าถ้าจอยใช้หม้อเนี่ย จะใช้เวลานานขนาดไหนอะกว่าจะเดือดเนาะถนัดใครถนัดมันจ้ะ เดี๋ยวต้มไปจนกว่าแฟงเขาจะสุกจ้ะฟักแฟงจะสุกเนาะแล้วก็เลือดสุกก็ ทานได้จ้ะ สุกแล้วจอยก็จะโรยด้วยผักชีจ้ะ เนี่ยจ้ะก็สุกแล้วเพื่อนๆไม่มีอะไรยุ่งยากจ้ะ สุกแล้วจ้ะนะเมนูเย็นนี้ของจอยก็โอเคไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้ะขอบคุณค่ะ